สวัสดีครับ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ วันนี้เนี่ยเรามากันทั้งหมดสามคนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็จะมีพรานป่าอีกหนึ่งคนนะครับ
ใช่ครับ
ก็แกก็นั่งพักอยู่นะครับผม วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะพา พี เอฟ ซี เนี่ยเข้าป่าลึกหนึ่งวันกันนะครับผม
ครับผมก็ติดตะเข็บชายแดนเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
ก็ต้องบอกว่าป่าที่นี่อ่ามันค่อนข้างที่จะกว้างก็ทึบแล้วก็อาจจะมีหลายเส้นทางถ้าเรามากันเองอ่ะเรากลัวว่าเราหลงนะทุกคนอาจจะหลงทิศหลงทางก็กลับบ้านไม่ได้ทุกคนก็จะมีพรานป่าเนี่ยรู้เส้นทางทุกอย่างในป่าแห่งนี้นะแล้วก็ก่อนเราอ่าจะเดินทางเนี่ยเราก็ต้องขอ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ่าเจ้าที่เจ้าทาง
ใช่
ครับผมก็พรานป่าได้จุดไว้แล้วเราก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางเพื่อที่จะไปถึงกลับมาถึงอย่างปลอดภัยนะทุกคน
ใช่ครับผม
เพราะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งสัตว์ป่ามีทั้งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะ
ใช่สัตว์ใหญ่นะ
ครับผมใช่
ตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งพักกันอยู่นะครับผม
ครับผมก็เราเดินทางมาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเพราะว่าเราเดินตั้งแต่เช้ายังไม่ถึงจุดหมายของเรานะทุกคน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่จริงๆเรามาก็อ่ารถเครื่องอ่าครึ่งทางก็เราต้องเดินเข้าไปอีกนะทุกคนรถเครื่องเข้าไม่ถึงนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ไป โอเคครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งพักกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินทาง
เดินทางกันต่อครับผม
ครับผม นี่เลยครับพี่ๆ โอ้โห แบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม เรามองไปเนี่ยก็จะเจอแต่ภูเขานะครับผม
ใช่ ภูเขาต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นนะป่า
ใช่
ป่าไผ่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะพอเราเข้ามาในป่าลึกแล้วก็ติดชายแดนเลยทุกคน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ต้องต้องบอกว่าอ่าเราข้ามมาฝั่งชายแดนแล้วทุกคน
ใช่
ใช่ไม่ได้อยู่เขตพม่าเอ้ยไม่ได้อยู่เขตไทยนะอยู่เขตพม่านะครับผม
ใช่ครับผม เนี่ยเราเนี่ยพี่จินดาบอกว่าเราเนี่ยพรานป่าบอกว่าเราต้องไปถึงนู่นเลยนะครับผม นู่นนะ แบบไกลมากเลยนะครับผม ตรง
แต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าใกล้ๆนะถ้าเราเดินไปอีกหลายกิโลเลยทีเดียวทุกคน
ภูเขานู่นเลยนะ ใช่ ใช่ครับพี่พี่
ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะ เราพักเสร็จแล้วเราเดินเราจะเดินทางไกลเลยทุกคนไม่พักแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
ครับผมเพราะฝนมันจะตกนะ
ครับผม เพราะว่าเราต้องเดินทางไปอีกไกลมาก ไป โอเคครับผม ถ้ามาให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราพักกันเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรา จะเดินทาง
ลุยกันต่อครับผม
ครับผม พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงยังไม่ถึงนะ ก็คือแบบว่าเราเนี่ยพักอยู่นะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าแล้วนะครับพี่ๆใช่
ผมคือเราไม่พักทุกคนเราเดินมาเจอวิวสวยๆแล้วก็บอกบอกพันว่าหยุดก่อนนะเดี๋ยวเราขอถ่ายวิวตรงนี้ก่อนเพราะวิวตรงเนี้ย
ใช่ครับผม
สวยมากก็หิวใจมากๆทุกคน
สวย นี่
นี่รอบๆคือเต็มด้วยภูเขาทั้งนั้นเลย
ภูเขาแบบว่า
แล้วก็
ต้นไม้ใบใหญ่มากเลยนะครับผมนี่
ใช่แล้วก็ต้นที่ไว้สร้างกระต๊อบเนี่ยหลังคานู่นเต็มเลย
ใช่นู่นเลยนะครับผม
ก็หญ้าคาก็มีทุกคนเต็มเลย คือถ้ามาที่เนี่ยใช้วัสดุในการสร้างบ้านได้ง่ายมากๆหาง่ายมากๆนะ
ใช่ครับ
ก็ใช้พวกใบน่ะทำหลังคา อืม
นู่นนะ
คล้ายๆใบตาลเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะ
นู่นเลยนะครับ แล้ววิวนี่สวยมาก โอ้โห ลมเย็นสบาย
ลงมา
นี่ โอ้โห คุ้มค่ากับการเดินทางมากเลยครับ
ไม่นอนที่นี่นะเพราะวิวดีมากๆต้นไม้ใหญ่ใหญ่มากเลยอะ
ใช่แบบใหญ่อะ
คือเราอาจจะมีโอกาสจะมานอนที่หมู่บ้านที่พานบอกนะ
เออ ใช่ครับผม ต้องบอกนะแบบว่าวิวเนี่ยสวยมาก และธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็
ถ้าเขา ผมสงสัยถ้าเขาเจ็บป่วยอะไรเงี้ยผมว่า เขาต้องใช้พวกยาสมุนไพรในการรักษาเนี่ยเพราะว่า แถวนี้มันไม่มีแบบว่า ร้านค้าร้านค้าเหมือนอย่างไทยเรานะทุกคน
ใช่ครับ
ที่เขาถ้าเป็นเจ็บป่วยเลยเขาได้ใช้พวกสมุนไพรในการรักษามากกว่านะ
ใช่ใช่
พานเนี่ยก็น่าจะรู้จักสมุนไพรที่นี่เยอะเลยนะผมว่าสมุนไพรที่นี่เยอะนะถ้าไปอีกหน่อยเนี่ยถ้าเจอสมุนไพรอะไรผมก็จะแนะนำนะ
ใช่ครับผม ครับผม
ผม
ไปโอเคครับผมเดี๋ยวเลยอีกหน่อยหนึ่งนะ
นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นไม้หอมนะทุกคนเห็นไหมที่มันเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ
ใช่ครับ
นู่นนะ สีขาวๆสองต้นทุกคนต้นเล็กกับต้นใหญ่นะผมต้องบอกว่า
นี่นะครับ
เป็นไม้หอมนะทุกคนถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็เรียกว่าไซนามานะทุกคน
ใช่ครับ
ไซนามานะไม้หอมนะคะผมก็เป็นนู่นนะผมอยู่ไกลอ่ะผม ถ่ายแบบชัดๆไม่ได้นะแต่ว่าพานรู้นะพานพานมองไกลๆเขาก็บอกว่าเป็นไม้หอมนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะทุกคนก็รักษาได้หลายโรคนะแต่พันรู้แค่ว่า ไม้หอมทั้งต้นทั้งรากมันเนี่ยถ้าเราปวดเมื่อยตามตัวตามขาตามอะไรเนี่ยเราก็สามารถต้มกินได้นะพวกเปลือกไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม่ว่าจะเป็นราก ไม่ว่าจะเป็นใบอะไรก็ต้มกินได้หมดทุกคน
ใช่
ต้มแบบเป็นชานะกินเช้าเย็นนะทุกคน เอ่อเขารู้แค่ว่ารักษาพวกโรคโรคต่างๆแล้วก็ พวกปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะ
ใช่ครับ
ก็ขาเราบวมเนี่ยก็สามารถต้มกินได้ทุกคนเป็นชานะ จริงๆอ่ะมันรักษาได้หลายโรคแต่พันรู้แค่นี้นะ
ใช่
แล้วก็ต้องบอกว่าไม้หอมเนี่ยหายากมากๆทุกคน เพราะมันอยู่ตามป่าเขาลึกนะ เดี๋ยวอ่าไม้หอมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ภาพให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปค้นหาใน Google แล้วก็อ่า insert ขึ้นตามภาพให้ดูนะ ไม้หอมลักษณะไม้หอมนะครับผม อันนี้เราอยู่ไกลพี่ๆอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่พาเนี่ยมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นไม้หอมนะ
ใช่
ก็คือไส้น้ำหมากนะครับผม
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อถ้าเจอสมุนไพรเนี่ยเราก็จะแนะนำให้พี่ๆนะ
ครับผม
ครับผม โอ้นี่ทุกคน กล้วยป่าตรงนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆต้นใหญ่นะอุดมสมบูรณ์มากๆนี่
ใช่ใหญ่มาก นี่อีกนะ
นี่ทุกคนนี่
โอ้โห
ต้นใหญ่มากๆอันนี้เข้ามาในเขตป่าดิบชื้นนะทุกคน
โอ้โห ดิบชื้น โอ้โห
โอ้นกอะไรเสียงเยอะมาก นี่มีต้นนี้ด้วยนะวะ
อะไรพี่
ลูกเนี้ยต้นเขาเรียกว่าลูกลูกชิด
ชิดฮะ
เรือที่เรากินกับน้ำแข็งใสอ่ะเม็ดขาวๆอ่ะที่เรากินแล้วกรึบกรึบกรึบนี่
อืม อ๋อ
ต้นนี้แหละนี่
ตอนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใหญ่อะ
ป่าดิบชื้นเนี่ย
ใช่
เย็นมาก
โอ้เย็นมากเลย
โอ้โห
ก็มี นี่น่าจะเป็นบวบป่า นี่แต่มันแก่นะแห้งไปละบวบป่านะ
ป่านี่อุดมสมบูรณ์มาก
โอ้โหแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆนะมอส
ใช่
เถาวัลย์ข้างบนก็เยอะนะ
นี่โอ้โห
อืม
ถ้าวันนี้ผ่านรอบๆเลยนะ
ใช่แล้วตรงเนี้ยน่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยเห็นปะรอยเก่าของมัน
เออ น่าจะ ทำไมน่าจะใหญ่มากเลยเนี่ย
เวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยพี่ว่าน้ำเนี่ยน่าจะไหลมาจากตรงนี้
น่าจะใช่นะพี่
ไหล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 ลงมานี้ มันมีเหมือน ดูเลยโหตรงนี้เย็นมากนะชุ่มฉ่ำเลยอะ
ใช่โอ้โห
แต่ไม่น่าหลบฝนได้
ไม่น่าได้นะ
เต็มไปหมดเลย โอ้โหแล้วต้องบอกว่าต้นเนี้ยตอนผมเลี้ยงแพะต้องบอกว่าอ่าแถวบ้านผมเนี่ยยังพอมีอยู่นะไม่ว่าเออเป็นป่าลึกหรือไม่ลึกเนี่ยแถวบ้านผมเมื่อก่อนยังมีอยู่นะต้นนี้นะมันจะคล้ายอ่าผลมันคล้ายๆอ่าเสาวรสนะทุกคนแต่ว่าอ่ารสชาติมันจะหวานกว่าเสาวรสนะทุกคนหวานเม็ดมันคล้ายๆเสาวรสเหมือนกันกลมๆเหมือนกันแต่ลูกเล็กกว่าเสาวรสนะในต้นนี้อันนี้มันไม่ยังไม่ออกผลนะถ้าออกผลนะผมจะอ่าถ่ายให้พี่ได้ดูนะต้องบอกว่าอร่อยทุกคนหวาน
อืม อืม กินได้ใช่ไหม
ก็กลิ่นหอมกินได้ลูกมันคล้ายๆเสาวรสเลยแต่เล็กกว่า
อืม
นี่ไม่มีลูกสักลูกเลยนะถ้ามีก็จะได้ถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะ
ใช่
แล้วก็หอมหวานนะนี่ต้นนี้แต่มันอยู่ตามป่าดิบชื้นนะต้องบอกว่าต้นมันใหญ่มากๆนะนี่มีกล้วยป่าขึ้นละหนึ่งหวีอยู่นู่น เขาบอกว่าเรามาในป่าแห่งนี้ของกินมีเยอะน้องมอสไม่ต้องกลัวอดนะของธรรมชาติเยอะเดี๋ยวเรากลับไปแล้วก็จะเอาพวก
ใช่
หัวปีเนี่ยไปกินด้วยก็ พวกอ่าหน่อไม้ไปกินด้วยพันบอกว่าหน่อไม้ขึ้นแล้วนะ เป็นหน่อไม้อ่าไผ่น่าจะไผ่ลวกนะทุกคน ไม่ไผ่ลวกก็ไผ่พวกไผ่นวล
อืม
ไผ่ลวกตรงนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยนะ
ใช่
อาจจะมีน้อยแต่ไผ่นวลอาจจะมีเยอะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อน้องมอส
ครับผม
เดินทางไปเรื่อยๆนะ
ไป ต้องเดินไปไกลนะ
เดี๋ยวภาษาอะไรต้นไม้ใหญ่นะ
ใช่ ป่าเนี้ยต้นไม้ใหญ่จะเยอะมาก
โอ้ มอส
โห
เลอะเลย
หน่อไม้นะพี่พี่
ดูดิ ลำโตๆเลยอะ
ใช่โหใหญ่มาก
ใหญ่หรือว่าหน่อขยะ
อันนี้เป็นไผ่อะไร
อันนี้ อันนี้
สะ
สา
ไม่เขาเนื้อพันธุ์สะ
ไผ่ไผ่นวลหรือเปล่าหรือว่าไผ่แค่ ไม่รู้ว่าเป็นไผ่อะไรทุกคน
แต่ใหญ่นะ
แต่ไม่บอกกันได้นะแต่ว่าผมว่าไผ่ ชนิดนี้เนี่ย เอ่อน่าจะขมนะมอด
อืม
ขม ขมกว่าไผ่ชนิดอื่นนะ
ใช่
แต่ต้องต้มน้ำหลายๆรอบ แล้วมันมีไผ่ชนิดหนึ่งทุกคนไผ่หนามอ่ะ ไม่ต้องต้มนานเกินนะแต่ก็ หายขมนะแต่นี่ต้องต้มหลายน้ำนะกว่าจะหายขมทุกคน
อืม
นี่นะ โห ใหญ่เบ้อเลย
เดี๋ยวเรากลับมานี้เราเด็ดเลยไหม
ใช่เราต้องกินสักสองสามหน่อแล้วนะมอด
ใช่
เวอร์กะภาษากะเหรี่ยงอ่ะเรียกว่าเวอร์กะน้องมอด
อืม
เวอร์กะอ่าถ้าเป็นคนกะเหรี่ยงแถวบ้านผมจะไม่นิยมกินกันนะเพราะมันขมต้องต้มหลายน้ำมากๆบางคนกินเมาก็มีบางคนกินแล้ว อ้วกอาเจียนมาเลยนะทุกคนบางคนแพ้นะไผ่ชนิดนี้นะ
อืม
แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปดองมากกว่า ไม่เหมือนไผ่หนามพวกไผ่หนามก็ไผ่อีกชนิดหนึ่งนะทุกคน อันนี้อ่าถ้าเป็นเวอร์บ่องก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งเวอร์บ่องน่าจะอยู่ข้างหน้าภาษากะเหรี่ยงนะอันนี้จะเวอร์
อืมใช่
เวอร์นั่นอะไรกันน้องเวอร์เลยนะ
ไม่ชู
นี่ก็ชื่อเว เวอร์กะเวอร์กะทุกคน
อ๋อกะ
ใช่ไผ่ชนิดนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเวอร์กะมันมีไผ่หลายไผ่นะไผ่นวลไผ่ลวกก็ไผ่หนามแล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะทุกคน
นี่
ไปเราเดินทางถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วทุกคน
ใช่ครับผม
นะ ตอนนี้ไผ่เอ่อตอนนี้พรานเนี่ยก็อยู่ข้างหลังพวกผมนะเขาเดิน
ใช่เดินตามหลังนะ
ตามหลังหาพวกของป่ากินนะ แล้วก็เขาบอกเส้นทางบอกเดินตามทางเลยเดี๋ยวก็จะถึงหมู่บ้านละ
ครับผม
โหเสียงนกเสียงเต็มไปหมด
ใช่
ต้นไม้ใหญ่มาก
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอเนี่ยเดินทางกันต่อนะครับผม
ครับผม
ใครต้องมาฟันอยู่ตีหนู
พี่พานเนี่ยก็บอกเรานะตรงนั้นน่ะก็จะเป็นยังไม่ถึงหมู่บ้านใหญ่นะ
ใช่
มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆสำหรับคนทำไร่แถวนี้นะ แต่ว่าเราถ้าจะไปหมู่บ้านใหญ่ๆอีกเนี่ย
ใช่ครับพี่พี่
ต้องใช้เวลาเป็นวันเลยทีเดียวซึ่งเราเองเนี่ย ไม่ได้มานอนนะทุกคนถ้าได้มานอนเนี่ยก็คือเราไปได้อีกนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มานอนเนาะตอนเย็นเราก็ต้องกลับอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะกลับถึงบ้านมืดค่ำเลยก็ได้อาจจะได้ไปแค่หมู่บ้านเล็กๆที่เขาไว้ทำไร่อะไรพวกนี้นะ
ใช่
ซึ่งกระต๊อบที่เราเห็นตรงนั้นอ่ะก็พันบอกว่าจะมี อ่า เขาเรียกว่ามีคนอยู่นะ แต่อาจจะอยู่บางทีก็อยู่แค่ผู้หญิงคนเดียวอาศัยอยู่คนเดียวบางทีก็อยู่พวกอ่าอะไร อยู่กับอ่าผัวเมียผัวเมียกันบางทีก็ผัวออกไปทำไร่เมียก็อยู่บ้านอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะจะอยู่กันหรือเปล่านะทุกคนเขาก็ไม่แน่ใจนะไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆน้องมัด
ครับผม ใช่ ครับผม
ที่เราบอกพี่ๆอ่าว่าเดินทางอีกนิดเดียวจะถึงแล้วแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นิดเดียวเลยทุกคนสำหรับพานอาจจะใช่ว่าเดินทางอีกนิดเดียวก็ถึงละสำหรับเราไม่ใช่นะเพราะเราเป็นนักเดินทางรุ่นใหม่นะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะไกลทีเดียวนะ
ใช่
จริงๆอ่า
โอ้
เราจะเดินไปด้วยพักไปด้วยก็ได้แต่ว่าเราไม่อยากพักแล้วนะเพราะว่า
เย็นมาก ใช่
เราต้องแข่งกับเวลาเดี๋ยว อ่ามันจะมืดค่ำนะเรากลับไปอาจจะดึกก็ได้เราต้องรีบแข่งกับเวลา
ใช่ ใช่ครับ อืม
โอ้โห
แต่ที่นี่
รุ่นโอ้โห
สวยมาก
สวยมากทุกคน
อุ้ยนี่ นี่เหมือนเขาจะทำไร่อะ
นี่ มีอันนี้ต้นนี้ด้วยทุกคน
อ่านี่
หอมมาก อืมอันนี้ก็สมุนไพรอะ
ใช่
ถ้าแถวบ้านเราจะหายากอะ แต่ถ้าเป็นแถวนี้คือหาง่ายๆเลยมันขึ้นตามป่าตามเขาเลยนะ
ใช่ ข้างๆนี่ก็มีนะ
เอาไว้ประคบพวกอ่าแผลฟกช้ำแล้วก็เวลาปวดท้องก็ประคบได้แล้วก็คนที่มีลูกอ่อนอย่างเงี้ยก็ลนไฟอ่อนๆแล้วก็ประคบประคบประคบท้องนะคนที่คลอดมาแรกๆนะทุกคนนี่
ใช่ครับ
ก็จะอยู่ไฟก็ใช้ใบไม้นี่แหละนะ
เนี่ย
สมุนไพรชนิดเนี้ยทุกคนจริงๆอ่ะหอมมาก
หอมนะ
ผมอ่ะ ชอบลืมนะพวกสมุนไพรอะไรพวกเนี้ย ผมรู้นะแต่ผมไม่รู้จักชื่ออย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยไอ ไอสมุนไพรชนิดเนี้ยพี่ๆเขาเคยบอกเรานะแต่เราจำไม่ได้น้องมอส
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะที่ในไร่ก็มีนะเราก็เอามาปลูก
เออเออใช่ แต่เราจำชื่อ
อืม
ไม่ได้ หอมมาก
เยอะมาก หอม
ไป
สมุนไพรเยอะนะต้องบอกไว้สมุนไพรเยอะนะ กล้วยป่านี่ก็ค่อนข้างที่เยอะนู่น
อันนั้น
ไร่ฝั่งนู้นเขาไว้ทำข้าวนะ
ใช่อันนั้นเป็นข้าวใช่ไหม
ถ้าเราเห็นโล่งใช่โล่งๆอย่างเงี้ยก็คือเขาปลูกข้าวแน่ๆทุกคนเจอไหม
นู่นนะพี่พี่ครับ
นี่ก็ถึงบอกแถวนี้เขาไว้เขาทำไร่กันพวกปลูกข้าวอะไรพวกนี้นะ
ใช่
กำลังขึ้นสวยๆเขียวเลย
ใช่แล้วก็สวยมาก
ใช่ กว่าจะถึงก็น่าจะเดินทางอีกนะน้องมอสเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยแต่เราเดินทางอีกหลายกิโลนะ
ใช่ครับ
โอ้โซนข้างล่างก็จะปลูกพวกกล้วยพวกต้นหมากนะ
ใช่มีหมักด้วย
นู่นทุกคนเจอไหม ด้านล่างนู่นอีกนะ มีต้นหมากอยู่นะ ปลูกข้าวส่วนใหญ่ที่นี่เขาเอาไว้เขาก็จะปลูกพวกข้าวนะทุกคนเอาไว้เก็บเกี่ยวกินกันนะ
ใช่
แต่ผมไม่เคยกินข้าวในพวกไร่อย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าอ่ามันจะหุงเหมือนกันหรือเปล่านะทุกคน แต่เม็ดผมว่าน่าจะ
เหมือนกันหรือเปล่า
เหมือนกันแต่อาจจะแข็งความต่างแข็งกันหรือเปล่าอย่างแถวบ้านผมก็จะกินพวกข้าวหอมมะลิก็จะนุ่มๆหน่อยเนาะ
ใช่
ใช่ไป
ไป
เดินทางกันต่อครับผม
ครับผม
ก็เรามาเจอหมู่บ้านหนึ่งนะ
ใช่
นี่ แต่ว่ามีคนอยู่นะมีป้าเขาอยู่นะทุกคน
我来，那这我来，
แต่ว่าพระเนี่ยก็รู้จักกับคนที่นี่เยอะอยู่นะ
白我那这个有头有了吗？
ใช่ครับ
น้องมอสเห็นอะไรตรงนี้ไหม
有呀，
ไหน
分你了，
เจอไหมทำไมเขาถึงตั้งอย่างนี้นะ
อ๋อ
那个那我呢？
เนี่ย
มันมีทั้งหม้อมีทั้งฝาหม้อทุกคนก็ใช้เสาเนี่ยตั้งนะ
我没有。哦。
เจอไหมทุกคนนี่
ใช่
คือต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่พานบอกเราไว้นะก็คือเราที่เขาตั้งทั้งหม้อทั้งฝาเนี่ยเพื่อให้การทำงานการปลูกของอะไรมันราบรื่นนะ
ใช่
那就是弄个，
แล้วก็การอยู่ป่าเนี่ย
不是
มีอะไรหลายๆอย่างนะ ก็เหมือนว่าปกปักคุ้มครอง
哦，
แล้วก็ในการทำงานเวลาปลูกพวกพืชพวกไร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ขึ้น
你木来这边个，你
งามๆนะทุกคน
ใช่
แต่ว่าเป็นความเชื่อของเขานะ
没弄。
ใช่ครับ
ก็เราก็ เขาพูดมาอย่างนั้นแล้วก็ตามนั้นนะทุกคน
关掉了。
นี่ นี่นี่กระต๊อบของเขาแต่ว่า ป้าเนี่ยอาศัยอยู่คนเดียวเนาะแต่ว่ามีหมาด้วยเนี่ย มีหมาอยู่สองตัว เป็นกระต๊อบคล้ายๆแถวบ้านเราสมัยก่อนเลยนะที่ผมเคยอยู่นะแต่ว่าเป็นไร่นะทุกคน
ใช่
ไร่ที่เขาไว้ สร้างแล้วก็เฝ้าไร่นะทุกคนกระต๊อบสร้างแล้วก็เฝ้าไร่ที่เขาปลูกนะ จะมีทั้งมันก้านแดงนะ มันก้านแดงแล้วก็
你们当我
มะม่วงหิมพานต์แล้วก็ต้นลูกเหนียงต้นเหนียง
无地，
เหนียง
เนียงหรือเหนียง
เหนียงนะ
เนียงใช่ไหม
น่าจะ
ต้นเนียง นี่ต้นใหญ่แล้วนะทุกคน ก็จะมีต้นหมักด้วย
ใช่ส่วนใหญ่
แต่ส่วนใหญ่นะหมักจะเยอะแล้วก็
ใช่ส่วนใหญ่จะปลูกหมัก
ลำธารตรงที่เราเดินผ่านเมื่อกี้ที่ล้างหน้าน้ำใสมากๆทุกคน
ใช่แล้วก็มีปลาด้วย
แบบใสมากก็มีปลาปลานี่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
เราเห็นสายน้ำแค่นั้นแต่ว่ามีปลาตัวใหญ่ๆเลยทุกคน
ใช่
ดูบรรยากาศรอบๆนี่นะ
อยู่ดีนะ
他也就就过了嘛也怪，
เป็นหมู่บ้านเล็กๆอ่าที่
没啥不，
สร้างปลูกไว้
老个了也就不管了嘛。
แบบดูแลไร่อะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าอยู่ในกลางป่าลึกมากๆทุกคน โห เราเรามาเห็นเงี้ยน่าอยู่มากๆคน นี่นะเดี๋ยวแพ้ให้ดู
หมักเต็มเลยนะ
นี่ กระต๊อบที่พานเราจะไปพาไปเนี่ยยังไม่ถึงนะทุกคนเนี่ยเป็นกระต๊อบของชาวบ้านที่พานเนี่ยรู้จักกันนะ อืม ก็หลังแรกก็จะมี มีความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน
ใช่ นี่นะ แต่ว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ก็ช่วง ช่วงคืนเนี่ยบรรยากาศนี่จะเย็นมากๆนะ ช่วงเย็นๆเนี่ย โอ้ น้ำเนี่ยใสมาก แล้วก็มีปลาตัวใหญ่มากเลยนะครับพี่ๆ เราเดินมาเนี่ย ไกลมากเลยนะครับผม ก็เหนื่อยมาก แต่เรามาเจออะไรแบบนี้เนี่ย ก็คือแบบว่า ให้เหนื่อยนะ นี่
ทำการหากิน
นี่นะครับผม นี่จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะ
น่าจะเป็นน่าจะอันนี้ไม่ใช่กล้วยป่าคน
สวยมาก
อันนี้น่าจะเป็นกล้วยหนุ่มสาวอะ คือ
เป็นเหมือนเม็ดๆนะ
เขือใหญ่มากๆทุกคนเจอไหม นี่ นี่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาเลยทั้งนั้นนะ
เต็มต้นเลยนะครับผม
ดินธรรมชาติล้วนๆทุกคน
นี่
เพราะที่เนี่ย ฝนก็จะตกปล่อยๆแล้วก็เออมันค่อนข้างที่จะชื้นทุกคนไม่ร้อนมากนะ
ที่นี่น่าชื้นนะครับผม
โอ้โหคือใหญ่มากนะว่าที่ได้เป็นกล้วย
บรรยากาศดีมาก ตอนนี้นะพรานป่าเนี่ยก็นั่งคุยกับแกนะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเรา นั่งคุยกันเสร็จเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปกันต่อเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางไปกันต่อเลยครับพี่ๆ
เดินทางไกลมากนะมอสกว่าจะได้ปลูก กว่าจะขนของมาปลูก ใจอะ
นี่เลยนะครับพี่ๆนี่เนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะ
เราแบบไป
เป็นห้องน้ำของ
น่าจะมาสร้างอะไรต่าง
เจ้าของบ้านนะครับผม
ๆเออเป็นภาษามากที่
ก็เป็นสังกะสีทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีผ้าเนี่ยผ้ายางนะ มาปูนะครับผม นี่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเดินทางไปกันต่อนะพี่จินดา
ใช่
ผ่านป้าหน่อยก็คุยกับแกยังไม่เสร็จเลยนะ
ใช่ เพราะว่าที่เอ่อพันป่าคุยเนี่ยเพื่อที่เขาจะแนะนำเรา
ใช่
แบบว่าเออบอกว่าเป็นหลานๆนะวันหลังมาก็จะได้รู้จักแกอย่างเงี้ยแกก็จะได้แนะนำเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยได้วันหลังเรามาก็ได้เอาของให้เขาด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ ก็เหมือนเรามาสำรวจเส้นทางกันก่อนเนาะ
ครับผม ไป ไม่อ่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อเลยครับพี่ๆเราเนี่ยต้องข้ามลำธารไปอีกนะครับผม
เดี๋ยวเข้าไปคุยกับป้าเขากัน
ครับผม
พี่ๆเนี่ยชมบรรยากาศ
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะครับผมก็เป็นบรรยากาศในป่าลึกเลยนะครับผมต้องบอกว่าลึกมากๆนะทุกคน
ใช่ ใช่ครับผม
ก็คือเราเดินทางตั้งแต่เช้าเนาะก็เราเพิ่งจะมาเจอหมู่บ้านหลังแรกนะที่เราจะไปเอ่อ อีกบ้านบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยก็คือไกลเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไป ทำความรู้จักเขาเนื้อฝากตัวเขาหน่อยนะ
ใช่ครับ
พอวันหลังเนี่ยเรามาอีกเนี่ยเราก็จะได้รู้จักกับเขาเขาก็ได้เอ่อแนะนำว่าเออเป็นญาติของพรานอะไรประมาณนี้เขาก็จะได้แนะนำเราได้นะ
ใช่
ในการเดินทางนะอันนี้เรามาเดินสำรวจตามหาหมู่บ้านที่พรานบอกนะ ก็ บ้านที่เขาจะพาไปเนี่ยก็เป็นญาติๆกับเขาเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอนั่งคุยกับเขาก่อนนะนั่งคุยแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวสักหน่อยวันหลังเรามาจะได้เอาของมาฝากด้วยนะ
ครับ
วันวันนี้เรามาเนี่ยไม่ได้เอาของมาฝากเลยเพราะว่าเรามาสำรวจเส้นทางกับพรานนะ
ใช่ครับ
ใช่วันหลังพรานไม่ว่างเราก็ได้มาได้มาถูกนะ
มาถูกใช่ครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ต้องขอปิดคลิป อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ใช่ครับผม
คลิป อี พี นี้ต้องบอกว่าพาชมธรรมชาตินะ
ใช่
ในป่าลึกแห่งนี้เลยทุกคน โอเคสำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ก็
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมและพี่จินดาด้วยนะครับผม ไป โอเคผม
ก็อย่า ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะผมเพื่อ
ใช่ครับผม
แจ้งเตือนไปอย่างโทรศัพท์ของพี่ๆนะคะผม
ใช่ครับ
ไว้เจอกัน อี พี สองนะคะผม
ครับผม
ว่าเราจะตามหาบ้านของ
ผ่าน
พรานเนี่ยเจอหรือเปล่านะคะผมเป็น
เจอ ครับผม
บ้านของญาติพรานนะทุกคน
ใช่
ไป นั่งคุยกับเขาก่อนเนาะ
ครับผม
ไป